สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลขห้าตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะเทียบชนสามสูตรนะคะ ก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเลขห้าตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะเทียบชนสามสูตรนะคะสถิติในการเทียบชนนะคะสิบแปดงวดนะคะแต่ว่าอาจจะมีบางสูตรที่เดินยาวกว่าสิบแปดงวดนะคะ ในกรณีที่เราทำการเทียบชนนะคะ เราก็จะได้นะตัวเลขนะที่น้อยชุดนะคะแต่อัตราการเสี่ยงเนี่ยก็สูงนะคะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยยิ่งน้อยชุดเนี่ยอัตราการเสี่ยงก็สูงนะคะแต่ว่าเหมาะกับคนที่ต้นทุนน้อยนะคะอยากจะลองเสี่ยงดูนะคะก็เหลืออ่าต้นทุนนะคะที่ไม่มากแบบนี้นะคะแต่ว่าอยากจะเสี่ยงโชคในงวดนี้นะคะก็สามารถนะคะเลือกแนวทางนะคะ ที่แอดจะนำเสนอนะคะในคลิปนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูกันนะคะเริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะหนึ่งหกนะในงวดนี้ชนที่หกแปดเก้าหนึ่งนะคะออกหนึ่งหกนะคะ เข้ามาครบสองตัวนะคะงวดต่อมาชนที่สองสี่หกนะคะ ผลรางวัลออกมาที่หกสองนะคะก็เข้ามานะคะคู่ชุดหกสองงวดต่อมานะคะชนที่หนึ่งตัวเดียวนะคะก็ออกมาที่เบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะงวดต่อมาชนที่หกเจ็ดนะคะผลรางวัลออกมาที่ หกเจ็ดนะคะก็เข้ามานะคะ ครบสองตัวล่างนะคะก็อย่างนี้นะถ้าเขาชนตัวเดียวก็มีโอกาสที่จะเบิ้ลแบบนี้นะคะถ้าตามสูตรนะคะถ้าชนสองตัวก็ได้แค่หนึ่งคู่ชุดไปกลับนะคะเสร็จแล้วงวดต่อมานะคะชนที่เก้าหนึ่งนะคะก็ออกเก้าหนึ่ง งวดต่อมานะคะชนที่สี่หกเก้านะคะออกที่สี่หกนะคะ งวดต่อมาชนที่หกนะคะออกเบิ้ลหกหก งวดต่อมาชนสองสี่ห้านะคะออกเบิ้ลสี่สี่งวดต่อมาชนที่หนึ่งสามสี่หกนะคะออกหกสาม งวดต่อมาชนที่หนึ่งสี่นะคะออกหนึ่งสี่ งวดต่อมาชนเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะออกเก้าหนึ่ง งวดต่อมานะคะชนที่ห้าเจ็ดแปดนะคะออกที่แปดห้า งวดต่อมาชนที่หกแปดเก้านะออกมาที่แปดเก้า งวดต่อมานะคะชนหกหนึ่งนะคะเข้ามาที่หกหนึ่งนะคะงวดต่อมาชนเก้าศูนย์สองนะคะก็ออกมาที่เก้าศูนย์นะคะงวดต่อมาชนสี่สามนะออกที่สี่สามงวดต่อมาชนที่สี่เจ็ดเก้านะ ก็เข้ามานะคะที่เจ็ดเก้านะเสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะชนที่เจ็ดแปดนะผลรางวัลออกมาที่เจ็ดแปดนะคะเข้ามาคู่ชุดเจ็ดแปดนะคะเรามาดูนะคะสูตรของงวดนี้นะคะว่าเราจะได้นะตัวชนวัดดวงตัวไหนนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราใช้นะคะหลักแสนสองครั้งหลักพัน สิบล่างสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่หนึ่ง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะแปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะ เท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง เราจะได้เลขนะคะห้าตัวมาครบสองตัวล่างนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง สูตรที่สองนะคะเราใช้หลัก หมื่นสี่ครั้งร้อยบนสองครั้งสิบบนสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สอง และบวกข้างที่เก้าหกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสาม สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกเก้านะคะ เท่ากับเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่เราจะได้นะคะเลขห้าตัวมาครบนะคะสองตัวล่างในสูตรที่สองนะคะเจ็ดเก้าหนึ่งสองสี่ เรามาดูสูตรที่สามนะคะสูตรที่สามเราจะใช้นะคะหลักแสนสองครั้งหลักพัน สิบบนหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่เก้า แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกเก้า เท่ากับเจ็ดนะเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง เราจะได้เลขห้าตัวนะคะมาครบสองตัวล่างในสูตรที่สามนะคะเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองครบแล้วนะคะทั้งสามสูตรนะคะเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งสองสี่นะคะสูตรที่สองเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะสูตรที่สามนะคะเรามาดูตัวชนนะคะ ตัวชนตัวแรกนะคะก็คือเจ็ด ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือเก้าตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือหนึ่ง เราได้ตัวชนในงวดนี้นะคะทั้งหมดสามตัวนะคะก็คือ เจ็ด เก้านะคะนะแล้วก็หนึ่งนะคะ ในงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะลุ้นนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะเสร็จแล้วเนี่ยอัตราการเสี่ยงอย่างที่บอกนะคะอัตราการเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะฉะนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะเลือกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของเพื่อนเองนะเราจับคู่ชุดนะคะ ได้ที่นะคะ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็ เก้าหนึ่ง จับคู่ชุดตัวชนเมื่อกี้นี้นะคะได้ที่เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะสามคู่ชุดไปกลับนะคะแต่ถ้าให้เพื่อนๆนะระวังเผื่อมันมาเบิ้ลนะคะก็จะมีที่เจ็ดเจ็ดนะคะ เก้าเก้านะคะแล้วก็หนึ่งหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าแอดก็จะเน้นไปนะคะที่คู่ชุดนี้ไว้ก่อนนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็เก้าหนึ่งนะคะส่วนเบิ้ลนะคะก็ให้ระวังที่เจ็ดเจ็ดแบบนี้แล้วกันนะคะ เพื่อนๆนะคะชอบส่องตัวล่างตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงโดยตัวของเพื่อนเองนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ